ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าหากตัวของจูล่านั้นเนี่ยโจมตีใส่นารูโตะนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าจูล่าเนี่ยเป็นใครนะครับแต่เดี๋ยวเราขอแนะนำตัวของจูล่าแบบสั้นๆนะครับว่าไอตัวจูล่านี้นะครับมันเป็นตัวละครที่มีการตื่นขึ้นมานะครับหลังจากที่โคนั้นเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับสิบหางใช่ไหมเรียกได้ว่าเป็นเหมือนร่างจำแลงของสิบหางเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสี่ศัตรูใหม่ที่เราเคยพูดพูดไปเกี่ยวกับมังงะโบรูโตะนั่นเองนะครับแล้วก็เป้าหมายของมันเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะแดกตัวของโบรูโตะแล้วก็คาวากิแล้วใช่ไหมซึ่งไอ้นั้นเนี่ยเป้าหมายใหญ่นะครับแต่เป้าหมายรองหรือว่าอาหารจานย่อยเนี่ยก็คือตัวของนารูโตะนั่นเองในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันนะครับว่าถ้าความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าหากตัวของจูล่าเนี่ยโจมตีใส่นารูโตะเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามหนึ่งแชร์ก็แล้วกันนะครับผมก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมคือข้อแรกเลยเนี่ยหากจูล่านะครับสามารถไปถึงตำแหน่งของนารูโตะได้นะครับผมก็เราจะได้มั่นใจนะครับว่าจูล่านั้นเนี่ยใครคือแหล่งกำเนิดจักระของมันนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าไอ้สี่ศัตรูใหม่นี้เนี่ยมันจะมีแหล่งกำเนิดจักระนะครับผมที่แตกต่างกันไปอ่ะอย่างบัคนะครับก็เป็นของไอตัวเล็กๆนั้นใช่ไหมแล้วก็อย่างตัวของซาสึเกะก็จะเป็นแหล่งกำเนิดจักระนะครับให้กับไอตัวที่ชื่อฮิดารินั่นเองนะครับผมที่เป็นศัตรูตัวใหม่ใช่ไหมที่โจมตีใส่โบรูโตะนั่นแหละแล้วก็ทางด้านโมอิกินะครับก็จะเป็นแหล่งกำเนิดให้กับมิซึรินะครับที่เป็นหนึ่งในผู้หญิงนะครับที่เป็นสี่ศัตรูตัวใหม่ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะเห็นใช่ไหมว่าไอคนที่เราพูดมาเนี่ยคือร่างต้นหรือว่าแหล่งกำเนิดจักระเนี่ยถูกสิบหางกัดแล้วก็ติดอยู่ในต้นไม้กันทุกคนเลยนะครับแต่เราไม่รู้ว่าไอของจูล่านะเนี่ยมันคือใครนะครับซึ่งเราก็เคยสันนิษฐานกันไปหลายรอบแล้วนะว่าถ้าไม่ใช่จิเกนเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวของอิชิกินะครับผมแต่ผมเห็นในของฝรั่งที่เขาได้มีการพูดคุยกันนะครับเขาก็มองไปถึงกระทั่งว่าเป็นของคาวากิเลยนะครับผมแต่ถ้าจูล่านั้นเนี่ยสามารถไปถึงตำแหน่งที่ตัวของนารูโตะถูกผนึกไว้ได้นะครับก็จะมีความเป็นไปได้มากเลยนะครับว่าแหล่งกำเนิดจักระของจูล่านั้นนะครับผมที่แท้จริงเลยเนี่ยคือตัวของอิชิกินะครับหรือไม่ก็คาวากินั่นเองนะครับซึ่งคาวากิเนี่ยนำนารูโตะแล้วก็ฮินาตะเข้าสู่มิติที่ไม่ไหลเวียนใช่ไหมด้วยเทคนิคของอิชิกินะครับที่สามารถนำสิ่งของเนี่ยเข้าไปอยู่ในมิติที่ไม่ไหลเวียนได้นะครับผมจนถึงตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่ามีเพียงแค่อิชิกิแล้วก็คาวากิเท่านั้นนะครับที่จะมีวิธีเข้าออกนะครับผมจากมิตินั้นใช่ไหมซึ่งถ้าจูล่าคิดที่จะเล็งตัวของนารูโตะจริงๆเนี่ยเขาก็น่าจะมีวิธีที่จะเข้าไปนะครับหรือว่าอาจจะบังคับออกมานะครับผมซึ่งก็จะเป็นในหัวข้อที่สองนั่นก็คือจูล่าเนี่ยต้องเข้าปะทะกับคาวากิแบบว่า หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้มีความสามารถในการนำนารูโตะออกมาเองใช่ไหมแล้วก็เป้าหมายเนี่ยคือนารูโตะยังไงก็ต้องสู้กับตัวของคาวากินะครับเพื่อมีการบังคับนะครับผมถามตำแหน่งของนารูโตะนะครับก็ต้องสู้กันอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าถ้าตัวของจูล่านั้นเนี่ยมีความสามารถในการเข้าไปในมิตินั้นนะครับแน่นอนว่ามันก็ไม่มีทางเลยที่ตัวของคาวากิจะไม่รับรู้นะครับผมยังไงก็ต้องสู้กันอยู่ดีไม่ว่าจูล่าจะมีความสามารถหรือไม่มีก็ตามนะครับเพราะว่าความตั้งใจของคาวากิเนี่ยคือเขาต้องการที่จะปกป้องตัวของนารูโตะนะครับที่เปรียบเสมือนพ่อของเขานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการกระทำนี้เนี่ยแม้แต่ตัวของโบรูโตะเองเนี่ยคาวากิก็ไม่ไว้หน้านะครับถ้าคิดที่จะมีอันตรายถึงนารูโตะนะครับผมซึ่งตรงนี้คือหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อที่สามเลยคือโลกเนี่ยคงจะรู้ว่าตัวของนารูโตะนั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่นะครับผมปัจจัยในโลกนินจานะครับคือนารูโตะเนี่ยได้หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับซึ่งหลายคนหรือว่าคนรอบนอกเนี่ยก็สันนิษฐานว่าตัวของนารูโตะเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยที่มีโบรูโตะนั้นเนี่ยเป็นคนทำนะครับผมซึ่งถูกเปลี่ยนความทรงจำให้กลายเป็นว่าเป็นบุตรบุญธรรมของนารูโตะนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเรื่องร่องรอยจักระของนารูโตะเนี่ยหายไปไม่พบร่องรอยหรือไม่พบร่างกายของเขาเลยนะครับนี่เนี่ยเป็นเพราะนารูโตะและฮินาตะเนี่ยอยู่ในมิติที่เวลาไม่ไหลเวียนนั่นเองนะครับคือถ้าเกิดจูล่าโจมตีใส่ตัวของคาวากินะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องแดงขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับผมต่างฝ่ายเนี่ยอาจจะได้รับรู้ความจริงนะครับไม่ฝ่ายโบรูโตะก็ฝ่ายตัวของโคโนฮะนี่แหละที่จะได้รับรู้ว่าตัวของนารูโตะเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะแต่อาจจะอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะครับหากเป็นอย่างในกรณีนี้นะครับแม้แต่ความทรงจำของมนุษย์ที่เกี่ยวกับโบรูโตะและคาวากิเนี่ยก็อาจจะสับสนอยู่นะครับผมแต่อย่างน้อยชื่อเสียงของโบรูโตะเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมเพียงเล็กน้อยก็ยังดีใช่ไหมสำหรับในประเด็นนี้นะครับโบรูโตะเนี่ยก็อาจจะพ้นมลทินนะครับในข้อหาที่ฆ่าตัวของโฮคาเงะหรือว่าผู้นำสูงสุดของหมู่บ้านนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นในข้อต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือข้อที่สี่นั่นเองคือคาวากิเนี่ยอาจต้องการความช่วยเหลือจากโบรูโตะนะครับแน่นอนว่าโบรูโตะแล้วก็คาวากิเนี่ยคือแตกต่างกันอยู่แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือว่าช่วง time skip นะครับเพราะว่าโบรูโตะเนี่ยต้องรับมือกับโค้ดเอยหรือว่าร่างโคลนของสิบหางเอยนะครับผมแล้วก็รวมถึงไอ้สี่ศัตรูตัวใหม่นี้ด้วยใช่ไหมซึ่งโบรูโตะเนี่ยรับมือมาก่อนแล้วนะครับซึ่งโบรูโตะเองเนี่ยดูเหมือนว่าคาวากิเนี่ยน่าจะไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับในการจัดการกับไอ้พวกร่างโคลนของสิบหางใช่ไหมหรือว่าร่างต้นไม้เทพเจ้านะครับผมซึ่งแน่นอนหากต้องปกป้องนารูโตะเนี่ยบางทีคาวากิเนี่ยอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากโบรูโตะนั่นเองนะครับผมและถ้าโดยส่วนตัวนะครับจากมุมมองคนอ่านหรือว่าคนที่ทำตัวของโบรูโตะมาเนี่ยผมมองว่าณเวลานี้คือโบรูโตะเนี่ยแข็งแกร่งกว่าคาวากินะครับผมซึ่งไม่รู้แหละว่าจะแข็งแกร่งในเรื่องประสบการณ์หรือว่า จะแข็งแกร่งในเรื่องของข้อมูลนะครับแต่โดยส่วนตัวคิดว่านะตอนนี้แข็งแกร่งกว่าคาวากิประมาณ เก้าหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ข้อที่ห้าเลยนะครับอาจเป็นไปได้ว่านารูโตะและฮินาตะเนี่ยอาจจะรอดมาได้นะครับผมหรือว่าอาจจะรอดออกมานั่นเองซึ่งหากตำแหน่งของนารูโตะเนี่ยไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับผมคาวากิเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติตัวของจูล่าเนี่ยใช่ไหมมันมีความสามารถของอิชิกิขึ้นมาเนี่ยคือไอมิติเนี้ยก็ถือว่าเป็นมิติที่ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับนารูโตะอีกต่อไปนะครับบางทีเนี่ยการที่จะเอานารูโตะออกมาเนี่ยอาจเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะครับผมและตัวของนารูโตะเองเนี่ยก็ถ้าถามว่าแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองได้ไหมนะครับก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองแล้วก็โคโนฮะได้นะครับและตัวของคาวากิเนี่ยก็ยังคงปกป้องนารูโตะได้อีกด้วยนะครับแถมจะไม่ต้องภาวะพะวงด้วยใช่ไหมแล้วก็ตัวของโบรูโตะเองเนี่ยก็มาร่วมมือกันปกป้องได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมผมก็เลยมองว่าการที่จะเอาตัวของนารูโตะแล้วก็ฮินาตะออกมาเนี่ยอาจเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมสำหรับในประเด็นที่จูล่าเนี่ยมีพลังในการเข้าไปนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่จูล่าเนี่ยมีความสามารถในการเข้าไปคุกคามตัวของนารูโตะใช่ไหมแต่แน่นอนว่าถ้าจูล่านั้นนะครับไม่ได้มีความสามารถในการเข้าไปถึงมิติที่นารูโตะอยู่นะครับผมนี่อาจจะเป็นข้อเสียเลยก็ได้นะครับเพราะว่ายิ่งคาวากิรู้ว่านารูโตะมีภัยอันตรายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะไม่คิดที่จะปล่อยตัวของนารูโตะออกมาเลยนะครับจนกว่าสถานการณ์ข้างนอกหรือสถานการณ์ในโลกใบนี้เนี่ยมันจะปลอดภัยสำหรับนารูโตะนะครับอย่าลืมนะครับว่าตัวของคาวากิเป็นคนนำตัวของนารูโตะและฮินาตะเข้าไปนะครับผมด้วยจุดประสงค์อยู่สองประการนะครับเพื่อที่ตัวของนารูโตะเนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเกี่ยวกับกระบวนการในการที่จะฆ่าโมโมชิกิหรือโบรูโตะนั่นเองนะครับของคาวากิแล้วก็เพื่อให้นารูโตะปลอดภัยคือถ้าจูล่ามีวิธีที่จะไปมิตินั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อนารูโตะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจูล่าไม่มีวิธีที่จะไปนะครับผมมันก็จะไปจุดความคิดของคาวากิได้ว่าไม่ควรที่จะปล่อยนารูโตะออกมาเลยนะครับจนกว่าจะเคลียร์เรื่องทุกอย่างจนจบนั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับผมแต่ถ้าถามจากแฟนๆอย่างโบรูโตะอย่างเราใช่ไหมก็อยากจะให้จูล่าเนี่ยมันมีวิธีเข้าไปนะครับนารูโตะจะได้ถูกปล่อยตัวออกมาใช่ไหมจะได้เห็นนารูโตะในเนื้อเรื่องบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวละครหลักใช่ไหมแต่ถ้าได้เห็นมาแวบๆอะไรอยู่ในเนื้อเรื่องหรือว่าอยู่ในบางบทเนี่ยมันก็ดีกว่าที่จะแบบว่าหายไปเลยนะครับผมตรงนี้มันก็ดีกว่าใช่ไหมสำหรับแฟนๆนารูโตะแล้วก็โบรูโตะนะครับผมเชื่ออย่างนี้นะก็เลยมองว่าอยากจะให้จูล่าเนี่ยมีพลังที่สามารถเข้าไปในมิตินั้นได้นะครับมันจะได้ปล่อยนารูโตะมาสักทีนะครับและอาจจะถึงเรื่องความจริงที่อาจจะถูกเปิดเผยด้วยนะครับที่ว่าโบรูโตะไม่ได้เป็นคนกระทำความผิดนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ต้องรอดูนะครับแต่ก็ต้องวงเล็บไว้ว่าคลิปนี้คือมันเป็นการพูดคุยแล้วก็การวิเคราะห์ของเราว่าถ้าเกิดจูล่าเนี่ยเล็งไปที่ตัวของนารูโตะเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเว้ยปล่อยนารูโตะออกมาสักทีเถอะนะขอร้อง